ลูกตะพาบน้ำไต้หวันครับ ตัวขนาดเท่าเหรียญสิบเอง ตัวเล็กๆยังไม่ดุถ้าโตมากัดนิ้วขาดเลย เนี่ย มีคนที่สัตหีบนะครับชอบติดต่อมา ให้ผมฝากรถตู้ ตรงหมอชิดไป ก็โอเคนะถึง คั่วผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตานะครับ เมนูอาหารป่า